ให้เรากดเข้าที่ตั้งค่าเลยครับ แล้วก็หาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าที่เวอร์ชัน B band นี่นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ให้เรากดที่หมายเลขบิล กดย้ำๆนะครับ 3-4 ครั้งครับ มันก็จะออกรหัสหน้าจอของเรานะครับ ให้เรากดป้อนรหัสเลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดย้อนกลับที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ ให้เราหาการตั้งค่าเพิ่มเติมครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็หาสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ กดเข้าไปที่นักพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ เลื่อนขึ้นนะครับ นี่ครับความกว้างที่เล็กที่สุดครับ หลังจากนั้นก็กดใส่ปรับตามความต้องการเลยนะครับ แค่นี้ก็ปรับได้แล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม